การเมืองที่สำคัญในช่วงปี 1957 พรรคประเทศลาวได้รับเชิญให้จัดตั้งรัฐบาลผสม พรรคผสมนี่ได้ล่มสลายลงในปีถัดมา ภายใต้แรงกดดันของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสงสัยในความสัมพันธ์คอมมิวนิสต์ของพรรคประเทศลาว ซึ่งเฮ็ดให้สงครามกลางเมืองลาวระหว่างรัฐบาลหลวงที่สหรัฐอเมริกาหนุนหลัง และพรรคประเทศลาวซึ่งได้รับการสนับสนุนและก็จัดหาเสบียงจากฮานอยและก็มอสโก ได้ปะทุขึ้นอีกเทื่อหนึ่ง ในช่วงปลายทศวรรษ 1950 ลาวทางตอนเหนือและก็ตอนตะเวนออกส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคประเทศลาว ในช่วงเวลานี้กองทัพเวียดนามเหนือ ได้เข้าสู่ลาวเพื่อสร้างเส้นทางโฮจิมินห์ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ห่างไกล